ช่องระฆังทอง สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง ลาวพัฒนาของอาจารย์ไอติม วันที่ หก สิงหาคม สองห้าหกแปด แนวทางลาวพัฒนางวดนี้วิ่งรูดเจ็ด จอเจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า เจ็ดเก้า ชุดจับวิน เจ็ดหนึ่ง ห้าเก้า ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยอาจารย์ไอติม เรือนนาคา
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ